การขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ตามนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ มิติด้านบริหารจัดการ โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล ได้มีการจัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้สวยงาม โครงการพัฒนาปรับปรุงระบบน้ำประปาภายใน โครงการจัดทำป้ายนิเทศ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ห้องส้วมนักเรียนชาย และห้องส้วมนักเรียนหญิง และโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนเพื่อสนองนโยบายดังกล่าว ปรับสภาพถนน รางน้ำ แสงสว่าง ที่นั่งพักผ่อนนักเรียน ทาสีหอประชุม อาคารเรียน และรั้วโรงเรียน นอกจากนี้ยังจัดทำจุดเช็คอินของโรงเรียนอีกด้วย โครงการพัฒนาปรับปรุงระบบน้ำประปาภายใน มีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มให้กับนักเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกตามอาคารสถานที่ต่างๆของโรงเรียนอย่างทั่วถึง โครงการจัดทำป้ายนิเทศในวันสำคัญ ความรู้เกี่ยวกับวิธีป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งจะช่วยส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพียงพอและเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ห้องส้วมนักเรียน โดยปรับปรุงบริเวณอาคารมัธยม จัดสวนหย่อมให้อยู่ในสภาพดี พร้อมใช้งาน และปลอดภัย โครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนที่พังเสียหายจากเหตุวาตภัย มีการทำฝ้าเพดานใต้ถุนอาคาร และซ่อมแซมภายในอาคารเรียน นอกจากนี้ภายในห้องเรียนยังมีการปรับปรุง ทาสี ตกแต่งห้องเรียนด้วยสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมและช่วยส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ จากการดำเนินการตามโครงการต่างๆ ทำให้โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล มีความสะอาด เป็นระเบียบ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนมีบรรยากาศน่าเรียน มีสื่อการเรียนการสอน มีมุมส่งเสริมการเรียนรู้ที่สวยงามและปลอดภัย